นะครับปิดท้ายครับเมื่อวานนี้ครับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ ได้อ่านคำสั่งนะครับศาลฎีกา
ครับ
ศาลฎีกามีคำสั่งให้ยกคำร้องฎีกาของนายยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับอายุเจ็ดสิบแปดปีอดีตรัฐมนตรีมหาดไทย
เอย
อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อ่าใช่อดีตอดีตปลัด
คดีกรณีเป็นจำเลยคดีทุจริตที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ฮะนี่ฮะคดีนี้ชั้นต้นอุทธรณ์นะฮะจำคุกสองปี
อืม
อุทธรณ์ก็ยืนจำคุกสองปีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะฮะยื่นฎีกาแต่ว่าศาลฎีกาไม่รับคำร้องอันเนื่องมาจากว่าข้อกฎหมายนะข้อความต่างๆ
นี่ ครับ
ประเด็นต่างๆที่คุณยงยุทธยื่นมาเนี่ยไม่เข้าหลักเกณฑ์
มอง มันเขาหลักเกณฑ์
ไม่เข้าหลักเกณฑ์นะนี่ฮะสุดท้ายครับคุณยงยุทธนะเขาบอกว่า ตอนที่ไป ไปรับฟัง คำสั่งของศาลเนี่ยได้สั่งคิดว่าตัวเองจะจะได้รับได้รับ รับคำร้องแล้วแล้วก็ตัวเองก็ยื่นประกัน ก็เลยสั่งอาหาร
อืม
สั่งอาหารเที่ยงไว้เตรียมว่าจะไปรับประทานที่บ้าน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้รับประทานที่บ้านนะฮะต้องไปรับประทานที่ศาลนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า
นะฮะที่
ที่ที่
ระหว่างที่รอ
ระวังเหรอ
รอส่งตัวเข้าเรือนจำนะฮะ
อืม
เจ้าที่เรือนจำก็นำส่งเรือนจำเลยฮะเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเลยฮะตามคำพิพากษาเลยฮะ จบเลย
ก็ได้ข่าวว่าอยู่แดนเดียวกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับ
ใช่แดนแรก
ซึ่งคดีคดีนี้มันก็โอ้
แดนแรกรับ
อืม
อืม
คดีนี้มันก็โอ้โหมันนานมากแล้ว
ครับ
คือมันจากการอ่าจากกรณีที่คุณเนื่อม อ่าชำนาญชาติศักดานะครับ
ครับ
อ่าเขาทำพินัยกรรมบริจาคที่ดินให้กับ
อืม อืม
วัดธรรมิการามวรวิหารแต่ทีนี้ต่อมาก็คือ มันก็มีปัญหาเรื่องการจัดสรรเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนโอนให้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย เป็นผู้ดูแลจัดการ
อืมนี่ฮะ คุณเนื่อมเนี่ยนะคุณยายเนื่อมเนี่ยทำพินัยกรรมให้กับวัดธรรมิการามวรวิหารอยู่ประจวบแต่ที่ดินแปลงนี้มันอยู่ปทุมธานีนะฮะหลังจากคุณยายเนื่อมตายนะครับก็
อืม
ก็จะต้องทำตามพินัยกรรมแต่ปรากฏว่าทางทางเจ้าอาวาสเนี่ยวัดธรรมิการามเนี่ยจะไม่ยอมไงจะเหมือนกับว่าจะขาย
ครับ อืม
นะแล้วโดยตั้ง มูลนิธิขึ้นมาครับเรียกว่ามูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยนะแล้วก็มีการโอนที่ดินสองแปลงนี้ให้กับมูลนิธินะครับเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายเปลี่ยนมืออะไรต่างๆได้นะมูลนิธิก็เลยพอรับมาแล้วนะก็เลยขายที่ดินแปลงสองแปลงนี้นะครับรวมแล้วเจ็ดร้อยกว่าไร่นะฮะให้กับบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทจำกัดและก็บริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด
อืม ครับ
ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านบาทสองบริษัทนี้ครับมีคนในตระกูลเทียนทองคุณสนอเทียนทองนะครับ คุณอุไรวันเทียนทองนะครับคุณชูชาติหานสวัสดิ์พวกนี้ถือหุ้นอยู่ นะครับนี่ฮะก็รับมานะครับจากนั้นก็ก่อสร้างเป็นสนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟอัมพาแล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ข้างใน
นี่อันพาย นี่ฮะนี่ฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่ดินสองแปลงนี้ก็มีการเอาไปจำนองที่ดินธนาคารได้เงินมาสองร้อยยี่สิบล้านนะหลังจากนั้นครับก็ ทางกรมที่ดินเนี่ยเขาตรวจสอบนะพบว่ามันไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมายนะครับก็เลยจะยกเลิกโฉนดสองแปลงนี้นะฮะมันมีการเอาไปแปลเป็นโฉนดก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อ่า
ปรากฏว่าพอจะยกเลิกโฉนดสองแปลงนี้นะครับกรมก็มีผู้เสียหายเป็นร้อยรายอ่ะพวกที่เป็นเจ้าของบ้านอะไรต่างๆที่เขาอยู่กันแล้วเนี่ยนะไปอุทธรณ์คำสั่ง
ครับ อ่า
แต่กรมที่ดินยืนยันคำสั่งตามเดิมครับเสนอเรื่องต่อปลัดกระทรวงมหาดไทย ปรากฏว่าคุณยงยุทธวิชัยดิษฐครับขณะนั้นเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนปลัดครับพิจารณาเห็นให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวหมายความว่ายังยืนยันนะครับที่จะให้มีการซื้อขายไม่ไม่คือไม่ยกเลิกโฉนดแปลงนี้
ครับ อืม ครับผม อืม
นะครับนี่ฮะก็ตอนนั้นเนี่ยต้องเป็นยุคที่คุณทักษิณ เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็
อืม
มันช่วงฟองสบู่แตกนะครับทาง กลุ่ม กลุ่มอัลไพน์เรียลเอสเตทเนี่ยก็ขายที่นี้ถามสนามกอล์ฟนี้ให้กับคุณทักษิณนะครับนี่ฮะก็ ดูเหมือนกับว่าจะเป็นการ เรียกว่าทำผิดวัตถุประสงค์ทำผิดเจตจำนงของของเจ้าของที่ดินเดิม
ครับ
นี่ฮะนี่ครับก็ในคำพิพากษาเนี่ยนะครับศาลบอกด้วยนะครับบอกว่า คำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ถูกต้องแล้วนะครับการที่จำเลยหรือคุณยงยุทธเนี่ยพิจารณาอุทธรณ์และมีคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งของอธิบดีที่ดินโดยจงใจละเลยข้อเท็จจริงต่างๆข้างต้นทั้งยังจงใจตีความและใช้กฎหมายให้ผิดเพี้ยนไปจากความเห็นชอบของคณะกรรมการกฤษฎีกานะฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติครม.เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับก็ เลยถือว่าคำสั่งของจำเลยเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ ถือเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแก่ผู้อื่นและก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดธรรมิการามวรวิหารทั้งยังอันนี้สำคัญมากครับทั้งยังทำลายศรัทธาของผู้เลื่อมใสพระพุทธศาสนาเช่นนางเนื่อมฮะจำเลยจึงมีผิดมีความผิดตามฟ้องครับนี่ เรื่องนี้นี่เป็นมหากาพย์เลยสุดท้ายจบแล้วฮะสองปีแต่ประเด็นทำไมคุณสนอ ที่เป็นต้นเรื่องเลยไม่โดนอ่ะ
เพราะว่ามันขาดอายุความในส่วนของเขา
เพราะว่า อายุความฮะฟ้องไม่ทันครับส่วนจะฟ้องไม่ทันเพราะเรื่องอะไรก็ไปหาสืบกันเอาเองแล้วกันนะครับเอ้า
อืม